สำหรับ Founder สาย HealthTech และ MedTech เนี่ยผมว่าเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรือ IP มันอาจจะดูเป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ชวนปวดหัวใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาลองแปลเรื่องกฎหมายยากๆ พวกนี้ ให้กลายเป็นภาษาที่ชาวเทคอย่างเราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ flowchart ของการเขียนโค้ดนั่นเองครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสร้าง IP ที่แข็งแกร่งเหมือนกับเขียนซอฟต์แวร์ที่ไม่มีบั๊กเลยเนี่ยจะทำได้ยังไง เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่าทรัพย์สินทางปัญญาของสตาร์ทอัพที่เราปั้นมากับมือเนี่ย มันอาจจะมีบั๊กร้ายแรงซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า ซึ่งบั๊กที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้โปรแกรมค้างนะครับ แต่มันสามารถทำให้ทั้งบริษัทเนี่ยล่มได้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย แนวคิดหลักที่เราจะใช้คุยกันในวันนี้ก็คือ Clean Code IPE ครับ มันคือการมองว่าการสร้าง การตรวจสอบ หรือการปรับปรุงทรัพย์สินทางปัญญาของสตาร์ทอัพเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเขียนโค้ดสำหรับซอฟต์แวร์ที่สำคัญมากๆเลย คือมันต้องสะอาด ต้องไร้บั๊ก และต้องแข็งแกร่งที่สุด เอาละครับ เข้าสู่เฟสแรกกันเลย The first commit หรือก็คือการเริ่มต้นโปรเจกต์ IP ของเรานั่นเอง เป้าหมายของเฟสนี้เนี่ยชัดเจนมาก ๆ ครับ นั่นก็คือการล็อกวันประดิษฐ์ของเราให้ได้ แล้วก็สร้างสินทรัพย์ IP พื้นฐานชิ้นแรกขึ้นมา หรือที่เราจะเรียกมันเท่ ๆ ว่า Hello World IP ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในสไลด์นี้เลยนะ คือมันเปรียบเทียบขั้นตอนแรกของการทำ IP ได้เหมือนกับการ commit code ครั้งแรกเป๊ะ ๆ เลยครับ เริ่มจาก Hello World IP มันก็คือการที่เราต้องรีบไปยื่นจดสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรครั้งแรกทันทีที่มี proof of concept เพื่ออะไร ก็เพื่อแก้ public disclosure bug ไงครับ หรือการที่เราเผลอเปิดเผยนวัตกรรมของเราสู่สาธารณะก่อนเวลาอันควร ต่อมาก็คือการจดเครื่องหมายการค้า อันนี้ก็เพื่อแก้ market risk ไม่ให้ชื่อแบรนด์ของเราไปซ้ำกับใครเข้า และสุดท้าย การแจ้งจดลิขสิทธิ์ source code และ design UI UX อันนี้ก็เพื่อสร้างหลักฐานความเป็นเจ้าของที่ชัดเจน แล้วก็แก้ integrity risk ครับผม เฟสที่ 2 ครับ คือการล่าบั๊กร้ายแรง หรือพูดง่ายๆก็คือการ debug IP ของเราก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับนักลงทุนนั่นเอง เฟสนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเราต้องค้นหาแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดทุกอย่าง ที่อาจจะทำให้บริษัทของเราไปต่อไม่ได้ ขอย้ำตรงนี้อีกทีเลยนะครับว่าบั๊กที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือบั๊กที่อาจจะทำให้สตาร์ทอัพต้องปิดตัวลงได้เลยทีเดียว มาดูบั๊กยอดฮิตที่เจอกันบ่อยๆ นะครับ 1. Rash Typing Risk อันนี้เกิดจากการที่ Founder หรือ Dev เนี่ยหัวร้อนไปยื่นจด IP เอง ผลก็คือเกิดข้อผิดพลาดเรื่องขอบเขต หรือที่แย่กว่านั้นคือไปขัดกับ License ของ Open Source ที่ใช้ จน IP นั้นกลายเป็นของไร้ค่าไปเลย ต่อมา Tier Overflow Risk อันนี้คือการทำงานที่ไม่ประสานกันระหว่างทีมทำให้เผลอเปิดเผยข้อมูลสำคัญออกไปก่อนจด IP ซึ่งมันเป็นการทำลาย novelty หรือความใหม่ และทำให้ทุกอย่างพังลงได้เลย และสุดท้าย 404 Brand Not Found ก็คือการที่ไม่มี IP ที่แข็งแกร่งพอ นักลงทุนก็จะมองไม่เห็นความสามารถในการป้องกันคู่แข่ง แล้วก็จบลงด้วยการปฏิเสธการลงทุนไปในที่สุดครับ เอาละครับ ไปต่อกันที่เฟส 3 Refactor and Upgrade หลังจากที่เราหาบั๊กเจอแล้ว ก็ถึงเวลาปรับปรุง codebase ของเรา หรือถ้าในโลกของ IP ก็คือการยกระดับและเสริมความแข็งแกร่งให้กับทรัพย์สินทางปัญญาที่เรามีอยู่นั่นเองครับ นี่คือตัวอย่างการอัปเกรดที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยครับ การเปลี่ยนจากอนุสิทธิบัตรไปเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ คืออนุสิทธิบัตรเนี่ยมันก็เหมือน minor release ครับ ที่เหมาะสำหรับช่วงแรก ๆ เพื่อล็อกวันประดิษฐ์ให้เร็วที่สุด แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่สิทธิบัตรการประดิษฐ์นี่สิครับ มันคือ major release ของจริงเลย มันแสดงถึงนวัตกรรมที่ลึกซึ้งกว่า สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนได้สูงกว่ามาก แล้วก็ให้การคุ้มครองที่แข็งแกร่งกว่าแบบคนละเรื่องเลย คือเราไม่ได้กำลังสร้างแค่รั้วกั้นธรรมดานะครับ แต่เรากำลังสร้างกำแพง IP หรือ IP wall ที่แข็งแกร่งเลย โดยการใช้ IP หลาย ๆ แบบมาประกอบกันเป็นชั้น ๆ เพื่อป้องกันคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรที่คุ้มครองวิธีการทำงาน หรือ Method Patents สิทธิบัตรที่คุ้มครองโครงสร้างสถาปัตยกรรมโดยรวม หรือ System Patents และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เครื่องหมายการค้า ที่เราต้องล็อกแบรนด์ของเราให้ครอบคลุม ทั้งคลาสของซอฟต์แวร์ บริการเทคโนโลยี ไปจนถึงบริการด้านสุขภาพ เพื่อปิดทุกช่องโหว่ไม่ให้ใครเข้ามาเจาะได้เลยครับ แล้วกระบวนการ refactor นี่ทำยังไง ง่าย ๆ เลยครับ 1. คือจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือ patent attorney มาช่วยตรวจสอบเหมือนทำ postmortem debug เลย 2. คือ cleanse the code หรือให้เขาช่วยออกแบบสถาปัตยกรรม IP ของเราใหม่ทั้งหมด และ 3 คือการเขียนข้อถือสิทธิหรือ claims ในสิทธิบัตรของเราใหม่ ให้มันรัดกุมและแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเฟสสุดท้ายครับ Build Complete เฟสนี้คือตอนที่กระบวนการสร้าง IP ของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ และพร้อมที่จะนำเสนอให้นักลงทุนได้เห็นแล้วครับ มาดูไทม์ไลน์สู่ความสำเร็จกันหน่อยครับ จุดแรก Compile Succeeded คือตอนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญามีหนังสือแจ้งมาว่าจะออกสิทธิบัตรให้เราแล้ว เหมือนกับโค้ดของเราผ่านการ debug หลักๆ มาได้แล้วนั่นเอง จุดต่อมาคือ Build Complete เมื่อเราได้รับหนังสือสัมพันธ์อย่างเป็นทางการทำให้ IP กลายเป็นสินทรัพย์ที่บังคับใช้ได้จริง จากนั้นก็ถึงเวลา Unboxing ดีๆ ครับ คือการนำเสนอ IP Portfolio ที่แข็งแกร่งของเราใน Data Room ให้นักลงทุนดู และสุดท้าย GGWP หรือ Good Game Well Play ก็คือเมื่อเราปิดดีลการลงทุนได้สำเร็จ ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า IP ของเราคือเงื่อนไขสู่ชัยชนะของจริง ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ IP Portfolio ที่สมบูรณ์เนี่ย มันก็เหมือนกับค่า true หรือเลข 1 ในภาษาโปรแกรมเมอร์นั่นแหละครับ มันคือ winning condition ที่ส่งสัญญาณบอกโลกว่า สตาร์ทอัพนี้เติบโตเต็มที่แล้ว และพร้อมที่จะลงไปแข่งขันในตลาดโลกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้น บทสรุปของเราจะเปลี่ยนมุมมองจาก IP ที่เป็นแค่เครื่องมือป้องกันตัว ไปสู่การเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่สามารถขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทได้เลย แล้ว IP จะกลายเป็นเครื่องยนต์ทางการเงินได้ยังไง มันทำงานเป็นวงจรแบบนี้ครับ 1. Monetize the API คือการสร้างรายได้แบบ Passive จากการให้ License IP ของเรา 2. ใช้มันเป็น HP Boost ปกป้องพลังชีวิตของบริษัท ช่วยลดความเสียหายจากการฟ้องร้องหรือการรีแบรนด์ 3. คือการคำนวณ ROI ของ IP ที่จะแสดงให้เห็นแบบชัดๆ เลยว่าทุกบาทที่เราลงทุนไป มันสร้างผลตอบแทนกลับมามหาศาลขนาดไหน และสุดท้ายครับ ความแข็งแกร่งทางการเงินทั้งหมดนี้แหละ ที่จะทำให้เรามีทั้งเงินทุนและแรงใจที่จะ keep grinding พัฒนา Product ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด สุดท้ายนี้ก็ขอฝากข้อคิดไว้นะครับว่า การมี IP ที่ Build Complete มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับ แต่มันคือกุญแจ กุญแจที่ปลดล็อก Financial Thread หรือเส้นเลือดทางการเงินเส้นใหม่ ที่ทำให้สตาร์ทอัพสามารถใช้ IP เป็นเครื่องยนต์ในการดึงดูดเงินทุน ปกป้องธุรกิจ และที่สำคัญคือสร้างรายได้กลับเข้ามาได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมได้อย่างแท้จริง